ประชาชนเห็นว่าในช่วงโค้งสุดท้ายผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่จะได้รับเลือกตั้งต้องมีวิธีการหาเสียงที่แตกต่างจากผู้สมัครรายอื่นนะคะและส่วนใหญ่จะไม่เปลี่ยนใจนะคะในการลงคะแนนเพราะมีผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครในใจอยู่แล้วค่ะ ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาทุกทีสถานการณ์การแข่งขันเพื่อแย่งชิงคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ยิ่งดุเดือดมากขึ้นผู้สมัครแต่ละคนต่างนำเสนอนโยบายการเร่งลงพื้นที่หาเสียงแม้จะมีโพลระบุคะแนนนิยมของผู้สมัครแต่ละคนออกมาอย่างต่อเนื่องก็ตามศูนย์ดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของคนกรุงเทพมหานครที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งทั้ง 50 เขตจำนวน 1,395 คนระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยถามค่ะว่าคนกรุงเทพมหานครมีโอกาสเปลี่ยนใจที่จะเลือกผู้สมัครคนอื่นจากเดิมที่ตั้งใจไว้หรือไม่ผลปรากฏว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ 71.1 ไม่เปลี่ยนใจเพราะมีผู้สมัครในใจอยู่แล้วตั้งใจจะเลือกคนนี้ชื่นชอบผู้สมัครชอบนโยบายและการหาเสียงรองลงมาร้อยละ 16.06 บอกว่ามีโอกาสเปลี่ยนใจเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดถ้ามีนโยบายของผู้สมัครรายอื่นที่ดีกว่าก็มีโอกาสเปลี่ยนใจได้ร้อยละ 6.93 ระบุว่ามีโอกาสเปลี่ยนใจอยู่บ้างเพราะยังไม่ถึงวันเลือกตั้งจริงต้องรอดูการหาเสียงในโค้งสุดท้ายอีกครั้งและร้อยละ 5.84 บอกว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนใจน้อยหากผู้สมัครที่คิดจะเลือกไม่มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นและเมื่อสอบถามนะคะว่าผู้สมัครทั้ง 25 เบอร์ควรหาเสียงในโค้งสุดท้ายอย่างไรคนกรุงเทพมหานครจึงจะมีการเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะอันดับที่ 1 ประชาชนร้อยละ 43.29 เห็นว่าต้องมีวิธีการหาเสียงที่แตกต่างจากผู้สมัครรายอื่นอันดับ 2 เน้นการนำเสนอนโยบายวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและทำได้จริงร้อยละ 21.65 อันดับ 3 ต้องลงพื้นที่ทุกวันและเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มร้อยละ 20.35 และอันดับที่ 4 หาเสียงตามปกติและต้องไม่โจมตีคู่แข่งร้อยละ 7.79